อะไร
ไม่กล้าไอเลต้องเอาไปที่นู่นแล้วเลต้องแกะกินมาคนแรก
เออ
กล้ากิน นั่นไม่ได้กลัว
อะไร แป๊บนึง มาแล้วค่ะ มาแล้วเสื้อยืดแขนยาว ใครรอบ้าง สวัสดีจ้า มาชมเสื้อยืดแขนยาวกันนะคะ โลอุ้ย <laughs> ดูสีดิ ลายนี้สวยจังเลย กินบะหมี่ ลายกินบะหมี่
ก่อนกินมี
สีสดนะคะลูกค้า ผ้าค่อนข้างสะอาด ใครเน้นสะอาดสีสดเล่นได้เลย อุ้ยตัวอะไรเนี่ย ลูกละ 3,300 นะทุกคน ตัวนี้แขนต่อค่ะ แก๊ปแก๊ป แขนต่อ ป้ายขาว พี่โจ๊ก ตัวนี้ป้ายขาวจ้า มาเมื่อเช้า บินบองตัวนี้เลย บินละบองจ้า ผ้าสะอาด ใครเอารีวิวพิมพ์รับรีวิวได้เลย ฟรีค่าส่งเหมือนเดิมนะคะ ลูกรีวิว ลูกใหม่ไม่รวมค่าส่งนะ โอ้แต่สีดีนะดูดิ สีสดสกรีนแน่นนะคะ ผ้าค่อนข้างสะอาด เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อย คะไซส์ให้เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ลงใหม่นะคะ เพิ่งลงเมื่อตะกี้นะ ล็อตใหม่ๆเลย โอ้โห ดูดิ ดูสกรีนดิ สกรีนแน่นๆนะคะ ผ้าสะอาด อุ้ยอะไรไหนดูดิ น่ารักว่ะ เป็นแบบมนุษย์ต่างดาวนี่พี่ผ้ายังสดอยู่ อ้าว ตัวนี้แชมเปี้ยน พี่ดูสีดิ คือให้ดูใกล้ๆได้เลยนะ ยังไม่เข้าพี่โจ๊ก ตู้ อันวันนี้ตู้ป้ายขาวเข้า อะไรแชมเปี้ยนเหมือนกันปะเนี่ย นั่น แชมเปี้ยนต่อกันเลย 2 ตัวนะคะ ดูสีดิ สียังสดอยู่เลยเห็นไหม เอาแขนวาง เอาแขนแชมเปี้ยนวางให้พี่หน่อย เห็นไหมนี่แชมเปี้ยน2ตัวเลย โอ้โหมัดย้อม 3,300 นะคะ
ที่เป็นอะไรกันเนี่ยเขาบอกเอาไปเรื่องเขา
โปโล
แล้ว
ใครชอบจัดไปเลย งานรุ่นนี้นะคะขายดีมากๆไม่มีของขายเลยนะนี่เพิ่งเข้ามานะคะใครที่รองานอยู่นะคะลูกค้าของเข้าเรียบร้อยสั่งได้เลย สีสดสะอาด งานดีนะคะ
สองนี่เท่าไหร่
3,300เพิ่งเข้าวันนี้ CK จ้า งานค่อนข้างใหม่เลย ต้นทุนถูกนะคะ ลูกหนึ่งได้ประมาณ180ตัวบวกลบนะคะ ต้นทุนตกตัวละไม่กี่บาทนะลูกค้าเอาไปขายกันได้ สวยขอบคุณค่ะพี่แพรพัตตา แก๊ปแก๊ปแก๊ปนี่บางตัวเป็นแบรนด์นะคะ เอาไปทำราคาได้ อุ้ยตัวนี้สวยจังเลย ใครรับลูกนี้นะคะได้ทุกตัวส่งให้ฟรีพิมพ์รับรีวิวได้เลยใครอยากได้ลูกใหม่สั่งได้นะคะ งานก็จะออกคล้ายๆกันเพียงแต่มันจะออกแบบละตัวไม่ซ้ำกันไปนะคะ ดูแขนดิ แขนสวยมากเป็นแบบเนี้ยแขนจ้ำนะคะ งานเด็กถ้าของเด็กไม่มีเลยค่ะพี่ มีแต่ของผู้ใหญ่ค่ะ มัดย้อม อันนี้ไม่ใช่สีนี่นะเป็นมัดย้อมนะคะ เฮ้ยอันนี้อะไรมาเวลปะหรือว่า กัปตัน นี่งานดีพี่ไม่ต้องซักเลย บางคนขายเลยนะคะภาพมันสะอาดอยู่แล้วบางคนรีดนิดนึง มีทุกไซส์นะคะไซส์เล็กไซส์ใหญ่เนาะกระสอบรวมมาให้เลย H&M นี่อะไรอันนี้ Uniqlo ป่ะวะ ใช่ป่ะ เออ ตาพี่นี่ไวมากนะ Uniqlo จ้า ใครไม่รู้ <laughs> บางตัวเป็นแบรนด์ห้างนะคะ ผ้านิ่มๆ
ลำบากมากเลย
แก๊ปจากแก๊ป
ทำไมพูดหรอกันเลย
แก๊ปผ้าดีมากเลยนะ โอ้โห สีสดๆนะคะ เน้นงานสะอาดนะพี่ราคานี้นะคะ เอาไปไม่ต้องแบบปวดหัวว่ามันเสียเยอะมันขาดทุนอะไรพวกนี้นะคะพี่ขาย ง่ายๆนะคะกำไรงามๆ
ใช่ไหม ใช่ไหม
<laughs> เห็นว่าอะไรคะ 3,300 ส่งฟรีนะกระสอบนี้นะคะ
อะไรวะ
<laughs> อะไรอะ
ไม่เชื่อแล้ว
DC จ้า
เชื่อไม่ได้อะไรเชื่อไม่ได้
เขากลัวเลยแกล้งเขาไง
ใหญ่รู้เอง
<laughs> เขากลัวโดนแกล้ง
I know.
<laughs>
I know.
เขาไม่เชื่อแล้ว เนี่ยสกรีนตัวไหนสวยๆนะคะ เก๋ๆก็แยกขายได้ บางคนเอาไปขายแบบตัวละ50 บาทอะไรอย่างงี้นะคะ ต้นทุนมันประมาณ20 บาทได้เนาะ แชมเปี้ยนจ้า แชมเปี้ยน3ตัวแล้วเว้ย นี่อะไรนี่ สกรีนยังแน่นอยู่เลยอ่ะพี่ รุ่นนี้นะจ๊ะ ขายดีมากนี่แขนต่อ
ที่
อ่ะ
เอา
มันจะไปเห็นได้ไงอ่ะ อ๋อ Dickies
ดูพัน
Dickies แขนต่อ <laughs>
บ้าไปแล้ว
เออ เฮ้ย เท่นะตัวนี้เป็นรีดซักรีดนิดนึงสวยเลย Dickies แขนต่อ
แหวน
ตัวนี้แวนค่ะแวน นี่ลายเท่ๆเก๋ๆนะคะ แก๊ปเนี่ยเลยใช่ปะ
อืม
กระสอบนี้แก๊ปหลายตัว ใครรับพิมพ์รับได้เลยจ้า แชปปะ แชป แบรนด์ห้างก็ทำราคาได้นะ เพราะว่าในห้างมันแพงเนาะตัวหนึ่ง โปโลจ้า แก๊ปค่ะ ใส่ได้ตลอดทั้งปีนะ เสื้อยืดแขนยาวนะพี่ ใครจะสั่งสั่งได้เลย เหงื่อไหลอะ
ถอดเสื้อดิ
โปโล 3,300 บาทส่งฟรีค่ะ กระสอบนี้เลย กระสอบใหม่ไม่รวมค่าส่งนะ หนูส่งฟรีให้เฉพาะลูกเปิดรีวิวเท่านั้นนะจ๊ะ ใครจะรับ ก็แจ้งมาได้เลย แก๊ปแก๊ป ใครจะเอาลูกใหม่ก็สั่งได้เลยนะคะ ของมาลงเมื่อเช้าตัวนี้วอลคอมพี่ วอลคอม งานดีพี่ รีวิวให้ดูทุกตัวเลยจ้า โอ้นี่อะไรนี่ ผ้าสะอาดอันดับแรกนะคะ เอาไปขายง่ายนะคะ ผ้าสะอาด บรุกลิน NY ตัวนี้ Adidas จ้ะ มีทั้งแบบสีพื้นแล้วก็มีสกรีนนะคะ เอาไปคัดไปแยกกันเอาเนาะ ประมาณ180ตัวบวกลบค่ะพี่170กว่า108อะไรประมาณนี้นะคะ ผ้าไม่หนานะตัวนี้นะคะ ผ้าบางผ้านิ่มใส่สบายนะคะ
ที่คอยใส่ใจเราไม่ห่าง
H&M
ไม่กระเป๋าอะไรเนี่ยเก็บตัวเลย
ป้ายขาวค่ะพี่ป้ายขาวเดี๋ยวป้ายวางให้เอ้ยกระดูกโครงกระดูก เดี๋ยวป้ายวางให้ capture นะจ๊ะ ป้ายเนี้ยเราขายหลายงานนะคะงานเขาดีงานค่อนข้างสะอาดแทบทุกงานเลยแหละ เอาไปขายได้เลย มีกำไรแน่นอนนะจ๊ะไม่ขาดทุนหรอก ผ้าสะอาด ร้อนมาก แดดแรง เดี๋ยวให้ดูให้ครบทุกตัวเลยนะคะใครเอาลูกนี้ได้ทุกตัว
อืมอย่างสวยเลย
อะไร โอ้อะไรนี่ ใส่ทำงานนะคะใส่ออกดงออกแดดได้ อะไรล่ะพ่อ
นะ
อู้หูอาหาอยู่นั่นน่ะ
ไหนป้ายมัน
อ้าหูอ้าหูอยู่นั่น โอ้ลายทหารลายพรางจ้า มัดย้อมมาอีกแล้วมัดย้อมสวยนะ โอ้ มัดย้อม อันนี้อะไรดิสนีย์เหรอ
ใช่
ป้ายอะไรอะ ดิสนีย์ป้ายขาวนี่จ้า อ่ะ ป้ายนี้นะคะป้ายขาวนะใครจะเอาแคปหน้าจอ inbox มาได้เลย 3,300 ได้ครบทุกตัวนะคะกระสอบนี้หรือใครอยากได้กระสอบใหม่ไปเปิดเองนะคะสั่งได้เลย <laughs> ทีเด็ดเอาไว้ปิดเอาไว้ปิดเอาไว้แคปนะคะ ใครจะเอาก็แคปมานะลูกค้าเจอกันคลิปต่อไปนะเดี๋ยวเปิดเสื้อลายสก๊อตผู้ชายให้นะคะป้ายนี้เพิ่งมาลงเมื่อเช้าเนาะขอบคุณค่ะ